ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่1นะคะ ข้อ2ใหญ่ ข้อคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2นะคะ a คูณ b ยกกำลังลบ14นะคะ สังเกตดีๆนะคะ ว่าตัวที่ยกกำลังคือ b นะคะ b ตัวเดียวเนาะ a ไม่ได้ยกกำลังนะคะ เราก็จะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้เป็น a นะคะ ส่วนด้วย b ยกกำลัง14นะคะ จบแล้วนะข้อนี้ไม่ยากนะคะ ตัวไหนเลขชี้กำลังเป็นลบเราก็เขียนในรูปของเศษส่วนแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่มันเป็นบวกอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เขาเป็นตัวเศษเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ทำกลับกันนะคะ a ยกกำลังลบ7อยากทำให้เป็นบวกก็จะได้เป็น a ยกกำลัง7ค่ะ นะ โอเค ข้อที่6ค่ะ ข้อที่6นะคะ สังเกตนะคะ ตัวที่ยกกำลังมีแค่ตัว a ตัวเดียวนะ ฉะนั้นตัวเลขไม่ได้ยกกำลังเนาะ ครูก็ดึงตัวเลขมาคูณกันนะคะ3คูณ2คูณ4และ a นะคะ a ยกกำลัง2บวกฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะ ก็จะได้เป็น3 2 6 6 4 24นะคะ24 2บวก4ได้6 6บวก3ได้9ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง9ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่8ข้อที่8นะคะ กระจายลบ8เข้าไปก่อนก็ได้นะ หรือจะเอามาลบก่อนก็ได้นะคะ แต่ครูเอาลบ8เข้าไปคูณก่อนละกัน ลบเจอลบนะคะ ได้บวกเนาะ ก็จะได้เป็น c เท่าไหร่เอ่ย8 8 5 8 4 32นะคะ8 4 32ส่วนกับ8 5 40ก็จะได้เป็น c ยกกำลัง40ลบจะลบเป็นบวก หลังจากนั้นเราก็ฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้เป็น c ลบ8ถูกต้องไหมเขียนให้ดู32ลบ40นะคะ ก็จะได้เป็น c ลบ8ลบ8เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของ เลขชี้กำลังที่เป็นบวกก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย c กำลัง8ค่ะ ข้อที่10นะคะ ข้อ10เอา3เข้าไปคูณก่อนนะคะทั้งหมดยกกำลัง3ฉะนั้นก็จะได้เป็น12ยกกำลัง3คูณกับ a ยกกำลัง3 55 b กำลังลบ6หลังจากนั้นเราก็ย้าย b ลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็น12ยกกำลัง3คูณกับ a ยกกำลัง15ส่วนด้วย b กำลัง6ค่ะ ต่อไปข้อที่ 12 ค่ะ 12 ทั้งหมดนะคะ ยกกำลังลบ2แต่ครูขอตัดก่อนละกันนะคะ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัดกันได้ไหม 6 กับ 9 นะคะ ตัดไม่ได้ นี่ แม่ 3 3อะไร16 ไม่มี ฉะนั้นตัดกันไม่ได้ ขอโทษนะคะ ฉะนั้นต้องยกกำลังให้เขา ก็จะได้เป็น 9 ยกกำลังลบ2 16 ยกกำลังลบ2 b นะคะ ลบเจอลบเป็นบวก ก็จะได้ b 2 3 6 c กำลัง 2 5 ลบ 10 จากนั้นสลับที่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 16 ยกกำลัง2นะคะ คูณกับ b ยกกำลัง 6 และหารด้วย 9 ยกกำลัง2คูณกับ c ยกกำลัง 10 ค่ะ จบแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 14 นะคะ ข้อนี้ตัดได้นะคะ 2 ตัด 8 ได้ 2 1 2 2 9 18 นะ ก็อันนี้ลบนะคะ ลบจะลบเป็นบวก ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น1ส่วน9นะคะ a ยกกำลัง 7 ไปบวก 4 ได้ 11 b อันนี้ลบ3ไปเจอกับลบ3ก็จะได้ b กำลังลบ6นะคะ ลบ3ไปเจอกับลบ3ได้ลบ6ฉะนั้นย้าย b ลงไปก็จะได้เป็น1 1คูณ a นะคะอ๋อลืมนะคะ ไม่เป็นไร ส่วนด้วย b 9คูณ b กำลัง6เขียนใหม่ ขอเขียนให้มันสวยงามนะคะ ก็จะได้เป็น1คูณ a ได้ a นะ ก็จะได้อันนี้เลข1นะคะ ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง11คูณด้วย9 9 b กำลัง6ค่ะ โอเค ต่อไปไปดูข้อที่16ค่ะ16นะคะ ข้อนี้ตัวเลขตัดได้ให้ตัดนะคะ3 1 3 3 2 6นะ ก็จะได้ b ตัวนี้นะคะ b ตัวนี้ลบเจอลบเป็นบวก ก็จะได้เป็น b กำลบ3ไปเจอบวก4นะคะ b กำลัง1เนาะ c ลบเจอลบเป็นบวก เป็นนี่4บาทไปเจอมีตัง2บาทก็จะได้เป็น c ยกกำลังลบ2จากนั้นย้าย c ลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็น 2b ส่วนด้วย c ยกกำลัง2ค่ะ ต่อไป ข้อนี้นะคะ ข้อนี้KruAmเขียนผิดนะคะ ตรงนี้คือ d นะคะ d กำลังลบ6ไปเจอกับ d ยกกำลัง6นะคะ ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลัง มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น0เนาะ เขียนใหม่ละกัน c กำลังลบ2นะคะ คูณกับ d ยกกำลัง0ลบ6ไปเจอบวก6ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเป็น0ทั้งหมดนี่ยกกำลังลบ3นะคะ เอาลบ3คูณเข้าไป ก็จะได้เป็นลบเจอลบเป็นบวกนะคะ c กำลัง6 d กำลัง0นะคะ อะไรก็ตามคูณ0เนี่ยย่อมได้0เนาะ ฉะนั้นก็จะได้เป็น1คำตอบของเราก็คือ c กำลัง6ค่ะ ข้อที่20นะคะ ข้อ20ก็กระจายนะคะลบ1เข้าไปในวงเล็บง่ายๆเนาะ ก็จะได้เป็น c ลบ1นะคะ บวกกับ d ลบ1ทีนี้เลขชี้กำลังของเราติดลบ เราก็ต้องย้ายลงข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย c บวก d ค่ะ แบบนี้นะคะ ข้อที่22ค่ะ22นะคะ กระจาย4เข้าไปนะ ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง8คูณกับ b ยกกำลัง4 32ส่วนด้วย c 4 4 16คูณกับ d ยกกำลัง4โอเค ข้อนี้ จบแล้วนะคะ เพราะไม่สามารถตัดทอนอะไรกันได้นะ จบแล้ว โอเค ตัวแปรคนละตัวนะคะและเลขชี้กำลังก็เป็นบวกอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ต่อไปไปดูข้อที่20นะคะ ตัดได้ให้ตัด3 1 3 3 2 6นะคะ ก็จะได้เป็น1ส่วน2ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะ b บวก c นะคะ นี่คือฐาน b บวก c นะคะ เราก็ต้องหาฐานที่เหมือนกันนะคะ อันนี้ c ลบ b c ลบ b คู่กับ c ลบ b อันนี้ c บวก b ครูขานี่มัน b บวก c นะคะ แต่นี่คือ c บวก b นะคะ คือฐานเดียวกันนะคะ เพราะสมบัติ การบวกมีสมบัติการสลับที่นะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น ก็จะเขียนKruAmเขียนอย่างนี้นะคะc ก็ได้c บวก b นะคะ2ไปเจอลบ5ก็จะได้ลบ3 2ไปเจอลบ5ได้ลบ3อันนี้ฐานเดียวกัน หารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้เป็น c ลบ b 4ไปเจอลบ2นะ4ไปเจอลบ2ก็จะได้2ย้าย เลขชี้กำลังลบมา ก็จะได้เป็น1คูณอะไรได้ตัวนั้นก็ได้เป็น c ลบ b ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย2นะคะ คูณกับ c บวก b ยกกำลัง3ค่ะ จบ ต่อไปไปดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย อันนี้เป็นลบนะคะ กระจายลบเข้าไปในวงเล็บก่อนเนาะ จะได้ตัดกันง่าย ลบ 1ยิ่งง่ายเลยนะคะ ก็ใส่ตรงข้ามกันให้หมด นะคะ ก็จะได้เป็น3ลบ3 c ยกกำลัง0นะคะ อะไรก็ตามคูณ0ได้0 d ยกกำลัง2ส่วนด้วย2ยกกำลังลบ3 d กำลัง6และ c กำลังลบ2มาอีกวงเล็บหนึ่งนะคะ เอา2เข้าไปคูณ เอา2เข้าไปคูณก็จะได้เป็น3ยกกำลัง6 c กำลังลบ4และ d กำลัง2อันนี้ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง4คูณกับ d ยกกำลังลบ6และ c ยกกำลัง4โอเค อันนี้ จัดการในวงเล็บก่อนละกันจะได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดกัน หรือเอาตัวเลขมาตัดกันก่อนก็ได้นะคะ ตัวเลขนะครูแยกตัวเลขออกมาให้เห็นชัดเจนขึ้น3ยกกำลัง ขอเขียนให้มันเป็นบวกได้ไหม2ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลัง3นะคะ ตัวเลขแรกวงเล็บแรก ตัวเลขวงเล็บหลังก็คือ3ยกกำลัง6กับ2ยกกำลัง4 c ตัวนี้นะคะ จัดการในวงเล็บก่อนนะ วงเล็บแรกนะ ก็จะได้เป็นc ยกกำลังบวก2 0นะคะ ไปเจอกับบวก2ลบเจอลบเป็นบวกกลายเป็น c ยกกำลัง2 d นะคะ มี2บาทไปเจอกับลบ6ก็จะได้เป็น d ยกกำลังลบ4วงเล็บที่2นะคะ วงเล็บที่2 c ลบ4ไปเจอกับ ลบ4ไปเจอกับลบ4เนาะ c ตัวนี้ติดลบนะคะ ก็จะกลายเป็น c ลบ8 d นะคะ2ไปเจอกับบวก6ก็จะได้เป็น กำลัง8นะ ตัวเลขฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้เป็น ขอเขียนข้างล่างเลยแล้วกันนะคะ อันนี้มันลบกันลบ เขียนช้าๆก็ได้อันนี้จะได้เป็น2ยกกำลังลบ1 3ไปเจอลบ4อันนี้6 3ยกกำลัง6นะคะไปลบกับ3 6ไปลบกับ3ได้3ยกกำลัง3ส่วนตัวนี้คูณการนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้เป็น คูณกับ c ยกกำลังลบ6 อันนี้ d ลบ4ไปบวกกับ8นะคะ ก็จะได้เป็น d ยกกำลัง4จากนั้นเราก็จัดการเลขชี้กำลังให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง3คูณ d ยกกำลัง4ส่วนด้วย2นะคะ คูณกับ c ยกกำลัง6โอเค จบแล้วค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ